เข้ามาเร็วมากเลย พี่ชาจะบอกว่าปกติก็ ทุกวันก็คือตื่นเช้ามาแล้วเราอาบน้ำไปสักครู่หนึ่งนะคะ แล้วก็ มาเล่นปั่นจักรยานนี้เพราะว่า พี่ชามองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ <laughs> ตัวมันเล็ก เพราะว่า เราก็จะต้องตั้งหลักเอาไว้ว่าเราจะ ปั่นไปได้เท่าไหร่แล้วเราก็จะไม่ให้ ใครที่มีจักรยานนะคะ ปั่นกับที่ได้ขนาดนี้เนี่ยอย่าปล่อยให้เป็นที่ตากผ้านะคะเพราะว่า เราต้องพยายามสู้มันค่ะคือรู้ว่าการบางทีการ ทำพวกแบบนี้บางทีเราจะแอบขี้เกียจ ขี้เกียจลุกขี้เกียจทำแต่บางทีเราต้องใช้ ข้อโชคดีของเมืองไทยตอนนี้ก็คือ เราต้องใช้ความร้อนนะคะให้เป็นประโยชน์ที่สุด เช่นอะไรคือความร้อน อย่างเมื่อกี้ที่พี่ชาพูดไปเนี่ยอย่าง อันนี้พี่ชาจะพูดหอบๆหน่อยพี่ชาจะใส่กระติกน้ำนี่นะคะ และจิบไปทั้งวัน แต่เนี่ยนะคะแป๊บหนึ่ง จิบทีละจิบอย่างเงี้ยค่ะ ติดตัวไว้หนึ่ง คือเรามั่นใจในความสะอาดของเราได้อ่ะอันนี้พี่ชาก็ แอลกอฮอล์นะคะขวดขนาดนี้เลย แต่นี่คือ แบ่งพกมาแล้วเราก็จะสามารถฉีดมือเรา แต่อันนี้คือของที่บ้านเนี่ยเรารักษาอยู่แล้วไง แต่อย่างเงี้ยมันจะประมาณเนี้ยนะคะก็กำลังดีในการที่เราจะพกพา โอเค ส่วนใหญ่พี่ชาตั้งเป้าไว้ที่ประมาณ1ชั่วโมงก็คือ60กว่านาที นี่เพิ่งเปิดมาพร้อมกับตอนเล่นเลยนะคะ แล้วก็ จะบอกว่าเมื่อกี้นี่ที่ทิ้งท้ายไว้ว่าประเทศไทยเรายังโชคดีอย่างหนึ่งเพราะว่าเป็นเมืองที่มีความร้อน นะคะซึ่งเชื้อโรคโควิดเนี่ย จะไม่ชอบความร้อนเท่าไหร่ แต่ก็อาจจะมีบางตัวที่ อันนี้พี่ชาก็ไม่ทราบนะแต่สันนิษฐานอยู่ว่ามันก็มีบางตัวที่แข็งแรงใช้ได้อยู่เหมือนกัน แต่วิธีหนึ่งที่เราจะช่วยได้คือพยายาม ตื่นเช้ามาเปิดให้โล่งเลยค่ะบ้านนะคะ แล้วก็ตรงไหนที่พระอาทิตย์ท่านส่องมาเยอะๆพยายามเปิดรับไว้นะคะ เปิดรับเอาไว้เพื่อให้ เหงื่อเราไหลนะคะเพราะว่าเหงื่อเราเนี่ย บางครั้งจะเป็นการดีท็อกซ์แล้วก็ยิ่งทำให้เราเนี่ย สู้กับตัวไวรัสเหล่านี้ได้นะคะ ส่วนไอ้เรื่องน้ำหนักเนี่ยมันอยู่ตรงประมาณนี้นะพี่ชาเคยอาจจะเคยลงมาให้น้องๆดูแต่น้องๆไม่เข้าใจน้ำหนักคืออะไรมันก็เป็นเหมือน speed แหละค่ะว่าเรา จะจัดน้ำหนักมันอยู่ตรงไหน อันนี้พี่ชาก็เล่นอยู่ประมาณถ้าไม่5บ้างก็6บ้างเพราะว่า7กับ8นี่ เล่นนั้นคือพี่ชาใช้ระยะการเล่นแบบ เอาสม่ำเสมอแต่นาน นะคะ สม่ำเสมอแต่นานมันได้เปรียบตรงที่ว่า ในชีวิตประจำวันของเราจะไม่ค่อยมีใครที่ มีโอกาสได้ทำอะไรแบบ อย่างพี่ชาจะดูไมค์ของพี่ชาว่าพี่ชาวิ่งตอนนี้จังหวะหัวใจไปเท่าไหร่ละ อะไรยังไงแล้วก็ ปั่นให้อยู่ในจังหวะหัวใจประมาณเท่านี้ แต่ให้มันคงความนานเพราะว่าชีวิตเราจริงๆจะไม่ค่อยได้ทำอะไรแล้วอยู่แบบอย่างเงี้ยนานๆมันก็เหมือน เรามีรถอะ ขับไปทันเกียร์3รถติดละเนี่ย มันก็เสมือนกับว่า เรายังใช้พลังงานมันยังไม่ได้เต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็ตั้งเป้าไว้เมื่อตอนแรกพี่ชาตั้งไว้15นาที แล้วหลังจากนั้นพี่ชาก็เริ่มค่อยๆเริ่ม เป็น20นาที30นาที แล้วก็เป็นชั่วโมง นะคะ ขับไปเรื่อยๆแล้วก็ขี่ไปเรื่อยๆแล้วก็ ตอนนี้วันนี้เรา คุยกันปกติถ้าเกิดเป็นพี่ชาอยู่บ้านเฉยพี่ชาจะ ฟังบทสวดพระนะคะซึ่งตรงนี้ก็ทำให้พี่ชา ทำได้หลายอย่างทั้ง ปั่นไปสมาธิไปด้วยนะคะ ซึ่งอันนี้พี่ชาก็อยากจะสอนว่าในขณะปั่นเรามีสติแล้วเราก็ หลับตาเราก็คิดถึงสิ่งที่มันดีๆหายใจเข้า หายใจออกไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่คนเดียวเงียบๆอย่างเงี้ยนะคะก็ ขับไปขับมาไปเรื่อยๆขี่ไปถึงไหนเพราะว่าพี่ชาก็จะกราบไหว้ องค์ที่ ข้าพเจ้าพี่ชากราบไหว้อยู่ทุกๆวันก็ขอให้ท่านมีพลัง ให้ช่วยพวกเราผ่าน วิกฤตนี้ไปให้ได้นะคะอ่ะ ยิ่งพูดแล้วขับช้าใช่ ก็ ต้องรออีกชั่วโมงนึงอะ ชอบขอโทษนะว่ามันไกลเหมือนกันพี่ชามองไม่ค่อยเห็น คือตัวมันเล็กเล็ก เล็กอย่างกับกระดีดอะไรนะ นะคะพี่ชาก็ไม่รู้จะบอกว่าไงอยากจะบอกว่า บางครั้งที่เงียบๆไปไม่ได้เงียบเพื่ออะไรหรอกค่ะเพราะว่า พยายามดูแลตัวเองแล้วก็ พยายามบอกตัวเองว่าตื่นขึ้นมาอย่าขี้เกียจนะ เอาอะไรก็ได้ไปผ้าเพื่ออะไรที่เราเก็บไว้แล้วเรารู้สึกว่าไม่ค่อยได้โดนแดดนะคะ ก็วางให้โดนแดดให้เยอะที่สุด เมื่อก่อนพี่ชาก็เคยเอาเครื่องนี้ไป ตากแดดนะแล้วก็แบบเล่น แต่ผลสุดท้ายพี่ชาก็รู้สึกว่าโอ้โห พอถึงจุดหนึ่งสู้ไม่ไหว <laughs> พอสักเลย ประเทศไทยนี่พอสักเลย 10 โมงเช้าเข้าไปแล้วนี่ก็ มักจะไม่ไหวแล้วนะคะเพราะว่าเนี่ยพี่ชาก็เริ่มเหงื่อออกแล้ว ผ่านไปกำลังจะ10 นาที เราสามารถที่จะตั้งสติและ คิดอะไรต่างๆในเรื่องที่เป็นเรื่องที่ดีเรื่องที่บวกเพราะว่า สิ่งที่เรากำลังทำอยู่นี่คือพลังงานอย่างหนึ่งนะคะ เราเองเราเป็นคนปั่นพลังงานอย่างหนึ่งขึ้นมาเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกในการปั่น เลือกในการที่จะส่งพลังงานที่ดี ใส่เข้าไปในโลกใบนี้อีก แล้วก็มันเป็นมุมหนึ่งที่ ช่วยร่างกายเราด้วยนะคะไม่ใช่เชื่อว่าทุกคนน่ะ ไม่มีใครอยากเป็นหรอก มันน่ากลัวจะตายแล้วบางที ยิ่งฟังทีก็รู้สึกว่าโอ้โห หนทางของการติดนี่มันง่ายเหลือเกิน แต่ก็ เราก็ต้องอยู่แบบ สู้กับเขาไปอะค่ะ คือหมายถึงว่าสู้นี่ไม่ใช่ว่าไม่ยอมรับนะก็คือเปิดใจรับโอเคมันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้น แต่เราจะ เกิดขึ้นแล้วยังไงต่อ ประเทศชาติตอนนี้ทุกคนก็ หนักพี่ชารู้ว่ามันก็เหนื่อยใช้ได้ แต่ถ้าแต่ละคนนะคะ มีสามารถสำนึกช่วยกันรับผิดชอบใน ชีวิตของตัวเอง หรือไม่ไปเบียดเบียนคนอื่นเขา อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้แต่ละวันแต่ละวันเราก็จะคิดว่า เราจะทำสิ่งที่ดีที่สุดได้ยังไงบ้างนะคะ ก็อยู่ไปเถอะค่ะเนี่ยอย่างน้อยพี่ชาจะไม่คิดอะไรนะปกติพี่ชาจะ เผอิญตอนนี้กำลังไลฟ์ไงก็เลยแบบไม่พูดเดี๋ยวจะเงียบ เราปั่นเราก็จะดูว่าการปั่นของเราเนี่ย พี่ชาจะไม่เอาแรงมากนะคะหมายถึงว่าจะไม่ใช้ปั่นแบบบุ้ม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 อย่างเงี้ย พี่ชาจะเอาพอประมาณที่อยู่เรียกว่าเร็วแล้วแต่ว่าเร็วในจังหวะที่พอประมาณ แต่จะเลือกที่ ความยาว ความเป็นระยะในทางที่ติดต่อกันแบบยาวๆเช่น สปีดเท่านี้ แต่ขอให้ถึงเวลา1 ชั่วโมง ถ้าสปีดสั้นกว่านี้เราปั่นมากแรงๆเกินไปมันจะอยู่ได้สั้น เพราะฉะนั้นพี่ชารู้สึกว่าเราไม่ค่อยได้ทำอะไรแบบ สม่ำเสมอนึกออกไหมคะว่า ปั่นอยู่อย่างเงี้ย ในระดับที่เรามองอยู่เนี่ยเราเห็นตัวเลขอยู่เนี่ย จะทำไงให้เขาอยู่ ยาวที่สุด นะคะ ซึ่งพี่ตั้งไว้1 ชั่วโมงนี้ก็คิดว่าใช้ได้แล้วนะคะต่อวัน แต่ถ้า วันไหนเหนื่อยจริงๆนะคะวันไหนแบบว่า รู้สึกว่าไม่ไหวละ ก็อย่างน้อยขอให้มันถึง 20-30 นาทีนะคะเพราะว่า เนี่ยเห็นไหมพี่ชาก็จะเหงื่อเริ่มออกแล้ว ปั่นเข้าไปปั่นเข้าไป ในระหว่างปั่นเนี่ย ถ้าทำอยู่คนเดียวที่บ้านนะคะ ชาแนะนำว่า เราสวดมนต์ไปด้วยเลย หลับตาแล้วก็สมาธิคิดถึง สิ่งที่ดีๆทั้งหลายนะคะ ที่เราได้ทำไปหรือเรากระทำอยู่ในตอนนี้ อะไรที่เป็นผลบวก ผลคุณผลอะไรที่เป็นเรื่องดีงามเนี่ยขอให้ แผ่กระจายออกมาสู่โลกใบนี้เยอะๆนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ เวลาที่เราตื่นตูมมากๆเนี่ยแน่นอน มันแพนิคอยู่แล้วอ่ะมัน พี่ชายเองก็ล้างมือวันละไม่รู้กี่ร้อยรอบ <laughs> ไม่ถึงร้อยรอบหรอกพูดไปงั้นแหละแต่ล้างถี่มาก นะคะ แล้วบางทีก็วนด้วยนะ ล้างอันนี้เสร็จแล้วอ่ะไปล้างมือพอไปล้างมือกลับมาจับเอ๊ะจับแล้วอ่ะกลับมาล้างอีกอะไรกันอย่างเงี้ยพี่ชายเชื่อว่า ทุกคนตอนนี้อยู่ในอาการแบบนั้นเลย บางทีพี่ชายก็ต้องบอกตัวเองว่า ใจเย็นใจเย็นใจเย็น รู้แล้วว่า กลัวเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องบอกตัวเองว่าใจเย็นๆหาวิธีทางที่ ทำให้ดีที่สุดอันนี้จะเป็นลักษณะของคนที่อยู่ในบ้านนะคะ อันนี้เนี่ยพี่ชาก็จะแบบ คือถ้าบางครั้งแบบ เราเล่นจักรยานเราก็ สามารถที่จะ เล่นโยคะผสมไปได้ด้วย การหายใจเข้าให้สุดเต็มที่นะ มันเป็นอะไรที่ดีนะ เพราะปกติ เวลาเราอยู่เราบางทีเราไม่ได้คิดถึงการหายใจอ่ะเราจะหายใจอยู่ประมาณตรงเนี้ยตรงปอด แต่วิธีที่พี่ชากับครูแบงค์เคยสอนน้องๆอ่ะที่มาดูนะคะว่า หายใจเข้าไปให้สุดแบบ ให้สุดจนท้องตรงเนี้ยป่องเลย เก็บลมเอาไว้ นี่ขอปล่อยไปไม่งั้นพูดไม่ได้ พอเราเก็บลมเอาไว้ตรงนี้แล้วเนี่ย เก็บเอาไว้แล้วเราทุกอย่างที่ทำที่พี่ชาขอให้ทำช้ากว่านี้นะคะ เพราะอันนี้มันคือตอนนี้กำลัง ปั่นจักรยานอยู่มันมีกำหนดค่าอยู่ว่าพี่ชาจะปั่นเร็วเท่าไหร่ ถ้าเป็นการหายใจมันจะเร็วไปนิดนึงสำหรับเมื่อกี้เพราะลักษณะเมื่อกี้จะเป็นของโยคะก็จะ หายใจปุ๊บแล้วเก็บ พอถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็ค่อยๆปล่อยแบบ แล้วก็สูดเข้าไปใหม่ ทำอย่างเงี้ยนะคะ ทำไปเรื่อยๆ เพื่อตัวของเราเอง และอย่างที่พี่ชาแนะนำก็คือพยายาม มีกระติกแล้วจิบน้ำร้อนบางครั้งเราก็รู้บางครั้งเราก็ไม่ได้หิวน้ำอะรู้ แต่ว่าการจิบให้ ร่างกายของเราอะอยู่ในความอุ่นตลอดเวลา เพราะเวลาที่เราเข้าห้องทำงานหรือว่าเรา ทำอะไรก็ตามส่วนใหญ่เรามักจะเปิดแอร์แล้ว ทุกวันนี้พี่ชาก็จะ ตื่นเช้ามาจนถึงเย็นพี่ชาก็จะไม่ใช้ชีวิตกับแอร์ ก็คือจะ ปั่นจักรยานนี้ไปทานข้าวเก็บของกวาดบ้านทำอะไรก็ได้ที่มีกิจกรรมที่ทำไปเรื่อยๆแล้วก็เปิดให้ พระอาทิตย์ท่านได้เข้าส่องเข้ามาก็จะเป็นอะไรที่ โล่งนะคะ ปกติก็ไม่เคยมานั่ง ปั่นจักรยานไลฟ์เลยนะ แต่ทุกทีก็รู้สึกว่า หลายๆคนน่าจะมีความตึงเครียดอยู่บ้างแล้วก็มีบางคนอาจจะไม่รู้ว่า จะทำอะไรดี จริงๆทำอะไรก็ได้ตอนนี้ที่ ทำให้ตัวเราเองรู้สึกมีความร้อนอยู่ในตัวตลอดเวลานะคะ แต่จริงๆอันนี้ก็มีนะเนี่ย พยายามกินน้ำแข็งเยอะ แต่ว่าอันนี้ก็ แบบมันก็ปฏิเสธยากนิดนึงนะเพราะว่า ประเทศไทยเราเป็นประเทศร้อนอะ มันก็มีบ้างบางทีคนก็แบบ แต่พี่ชาทนนะ พี่ชาปกติไม่ชอบกินน้ำแข็งอยู่แล้ว อันนี้ แต่อันนี้ยิ่งจัดหนักเข้าไปกว่าเดิมก็คือ ใส่เข้าไปในขวดนี้เลยนะคะ แล้วเราก็อาจจะมี หลอดดูดของเราแล้วเราก็ใช้วิธีลักษณะเหมือนการจิบอะค่ะ บางวันจะเป็นมะนาวแต่อันนี้พี่ชาวันนี้ใส่ชาเขียว ชาเขียวที่มันเป็นชาแบบ เป็นผงๆเส้นๆแล้วก็ ใส่ในน้ำเพื่อให้ละลายอะค่ะ คุยไปคุยมาแล้วนี่ผ่านไป16 นาทีแล้วนะเนี่ย 17 นาที เดี๋ยวพี่ชาคงจะปั่นต่อไปเรื่อยๆนะคะพี่ชาก็จะเข้ามาแนะนำว่า ถ้าคนอยู่บ้านคิดไม่ออกว่าจะทำอะไรนะคะก็ ลองดูซิว่าตัวเองมีจักรยานไหมเพราะจักรยานที่พี่มีตัวนี้ก็ไม่ใช่จักรยานที่แพงอะไรค่ะ คือปั่นได้แล้วก็ โอเค ตั้งน้ำหนักของความปั่นได้พี่ชาตั้งไว้ตรงกลางเพราะว่า เบาไปก็ไม่มีน้ำหนักค่ะมันดูแบบ เหยียบไปแล้วมันเบา แต่พอหนักไปมันจะทำให้เราไม่สนุก เพราะว่าเราจะรู้สึกแบบ กว่าจะผ่านไปแต่ละขั้นคือพี่ชารู้สึกว่า กลางๆไม่เบอร์5ก็เบอร์6อย่างตัวนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ มันจะเพิ่มน้ำหนักให้เรา ซึ่งถ้าเกิดเคยพี่ชาเคยขึ้นไปถึงเบอร์6ก็ยังไหวอยู่แต่ว่าพอเบอร์7เบอร์8แล้วชักเริ่มเหมือนรู้สึก เรามาออกกำลังกายให้มันเป็นความสุขใจนะคะมัน บางทีพอมันหนักไปมันกลายเป็นความทรมานไปนิดนึง ก็เลยคิดว่าทำอะไรแบบนี้ต้อง เอาที่เรา happy ด้วยเพราะเราจะได้ไม่เบื่อเขา ตื่นมาเราก็ปั่นได้ตลอดแล้วก็ใช้เวลาที่จะปั่นจักรยานตอนเนี้ย ไม่ใช่พูดจริงๆนะคะ เปิดบทสวดมนต์ก็ได้ถ้าสวดไม่ถูก แล้วเราก็ ค่อยๆแผ่ความรู้สึกที่ดีนะคะ ให้กับตัวของเราเองขอบคุณทุกวันที่ เรายังอยู่แบบนี้แล้วก็ พรุ่งนี้มันจะต้องดีกว่านี้ นะคะ ก็ เรื่องแบบนี้จริงๆมันก็ไม่มีใครรู้ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นต่อไป แต่เราก็พยายามค่ะพยายามไปด้วยกัน นะคะ ก็เลยคิดว่าถ้าสมมติคนที่อยู่ที่บ้านอยู่แล้ว มันก็เหมือนตอนที่พี่ชาสวดมนต์นะคะว่าถ้าบางคนอาจจะ มาดูแต่ว่าที่บ้านไม่มีจักรยานไม่เป็นไรค่ะพี่ก็มีนี่ ที่กระโดดเชือกอีก วางอยู่ตรงนี้ ที่มีกระโดดเชือกอีกแล้วก็มี ฮูลาฮูปเล่นไปอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือจุดประสงค์เนี่ยไอ้เรื่องหุ่นดีอะไรนี่พี่ชายังไม่ได้คิดไปขนาดนั้นหรอกแต่มันมามันเองนะคะแต่ว่า ขอให้ตัวเองอะ ได้มีความร้อนในตัวเอง ทุกๆวัน ในทุกๆวันแล้วมันก็จะทำให้เราเนี่ยเสียเหงื่อพอเสียเหงื่อแล้วมันก็จะเหมือนกัน ดีท็อกซ์สิ่งต่างๆที่อยู่ในร่างกายเรา การหายใจลึกๆคำว่าลึกของวิชานี่คือสุดเข้ามาถึงนี่เลยนะคะ ไม่ใช่ว่าหายใจแล้วอยู่แค่นี้นะ คือหายใจให้แบบ มาอยู่ตรงนี้เลย นะคะ แล้วเวลาปล่อยก็ ค่อยๆปล่อยช้าๆนะคะ พี่ชาว่าพี่ชาจะ ไลฟ์ยาวไปถึงทั้งหมดนี้เลยคงจะไม่สนุกแน่ เขียนว่าอะไรเนี่ย ขอโทษนะพี่ชามองไม่ค่อยเห็นจริง อ๋อจะกระโดดเชือกเดี๋ยวรออีกชั่วโมงค่ะ <laughs> ยังไม่กระโดดตอนนี้เพราะว่าพอเวลาเล่นไป1 ชั่วโมงเต็มๆเชื่อไหมว่าเหงื่อที่เราเล่นไปเนี่ย มันยังไม่ยอมหยุดนะ พี่ชาก็จะไม่อาบน้ำทันทีนะคะ พี่ชาจะแบบว่าปล่อยให้มันแบบไหลไปเรื่อยๆก่อน เพราะเหงื่อมันจะไม่หยุดทันทีเราก็ปล่อยให้มันไหลไปเรื่อยๆเรื่อยๆบางครั้งพี่ชาเล่นเนี่ยเสื้อผ้าเปียกไปหมดทั้งตัวเลยนะ เพราะว่า พยายามหาจุดที่ ในตรงนี้ก็เป็นจุดที่พระอาทิตย์ท่านส่องเข้ามาเยอะเหมือนกัน พอที่จะอยู่ได้เพราะว่าตอนนี้พระอาทิตย์ก็แรงนะคะ ถ้าเล่นชั่วโมงประมาณนี้เราไปตากแดดจริงๆเลยมันก็จะ ไม่ไหวเหมือนกันน่า จะพังเอานะคะเพราะแดดตอนนี้แรงมาก เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพยายามที่จะใช้ เขาเรียกว่าอะไรใช้ให้ถูกวิธี คือในชีวิตนะคะว่า เรา manage กับมันว่าเราจะทำอะไรก่อนอะไรหลังอย่างบางทีสวดมนต์พี่ชาอะรู้สึกว่าตอนนี้เลทไปละเราอาจจะสวดมนต์ไม่ทันเราก็ ขับจักรยานไปด้วยแล้วก็สวดแผ่น สวดให้ตัวเองสวดอะไรให้ดีๆนะคะมันเขาเรียกว่าเหมือนแผ่สิ่งที่ดีๆออกไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ อยู่เงียบๆก็อยากจะฝากน้องๆทุกคนไว้แล้วกันนะคะเพราะว่า ตอนนี้มันยังไม่มีวัคซีนที่จะรักษาหาย ก็ใช้ การดูแลตัวเองเล็กๆน้อยๆเนี่ย ที่พอทำได้เนี่ยนะคะทำให้ตัวเองไปก่อน แล้วก็หลังจากนั้นก็ ทานน้ำร้อนไว้เยอะๆนะดิฉันหมายถึงอย่าไม่ต้องทานแบบเอื้อกเข้าไปทีคือค่อยๆจิบค่อยๆจิบเพราะพี่ชาเนี่ยจะติดกระติกแล้วออกไปทานข้างนอกบ่อยมาก เพราะว่า บางทีก็หาน้ำร้อนไม่ค่อยได้นะคะแล้วก็ บางทีก็ เราอยากใส่อะไรลงไปนิดนึงเช่นมะนาว หรือเราอยากจะตอนนี้ใส่ใบ ชาเขียว อะไรอย่างเงี้ยมันจะได้แบบ ซึ่งเราจะไปหาอย่างนั้นที่ทุกที่เขาไม่มีให้หรอก เราก็ต้องพยายามเตรียมตัวของเราเองนะคะ เอาละ โอ้ย เปียกสุดๆอะ กว่าจะเสร็จก็ ตอนนี้พี่ชาก็ปั่นเดินมาจนถึง23นาทีแล้วนะคะ ก็เอาเป็นว่าพี่ชาหยุดไลฟ์แค่นี้ก่อนละกันเนาะเพราะว่าถ้าจะรอถึง60นาทีพี่ว่า มันยังอีกครึ่งทางอะ ก็เดี๋ยว เสร็จแล้วถ้าไม่ได้มีอะไรต่อไปแล้วเดี๋ยวว่ากันนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ ติดน้ำนะคะอุ่นๆไว้จิบไว้จิบไว้จิบตลอดเวลาไม่ใช่ขอให้ทุกคนโชคดีพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บพวกนี้นะคะ แล้วก็ ไม่รู้จะพูดอะไรมากกว่านี้ละ ก็สวดมนต์ทำบุญอะไรก็ตามนะคะตอนนี้ก็อย่าลืมเลยสิ่งที่สำคัญนะคะคือ รักษาความสะอาดนะคะแล้วก็ พยายามดูอะไรที่ อยู่ในชุมชนมากๆเราก็พยายามอย่าเข้าไปแล้วก็ให้เว้นระยะห่างนะคะให้ห่างพอสมควรนะคะประมาณสัก2 เมตรก็ได้ค่ะไม่ต้องใกล้กันมากตอนนี้ เอาเป็นว่าให้น้องๆทุกคนรักษาสุขภาพให้ดีแล้วก็ใครมีจักรยานที่บ้านก็มาปั่นด้วยกันได้นะ คิดถึงเช่นกันค่ะน้องโบ ขอบคุณนะ <laughs> ขอบคุณที่เข้ามาดู ก็มันก็เป็นเรื่องเล็กน้อยที่จริงแล้วพี่ชาแค่อยากจะฝากเอาไว้เท่านั้นแหละค่ะว่าบางที เราไปด้วยกันได้เราค่อยๆช่วยประคับประคองกันไปนะคะเพราะว่าถ้าเกิดเรา ตื่นเต้นมากหรือกลัวมันมากไม่มีสติเนี่ยเราจะไม่รู้ว่า ขอบคุณค่ะรักษาสุขภาพเช่นกันน้องๆสติก็สำคัญนะคะว่า กลัวไหม กลัวทุกคนแหละ แต่ว่าเราจะทำยังไงที่เราพอจะรู้ว่ามันเหมือนเราก็พอจะรู้อยู่บ้างว่า โควิดเนี่ยหลีกหนีได้ด้วยอะไรบ้างหรือช่วยตัวเองได้ด้วยอะไรบ้างเพราะฉะนั้น ทนแบบ อย่าขี้เกียจอะ ทำทุกวันใครไม่เห็นก็ทำเราไม่ได้จะทำโชว์ใครเราทำเพื่อตัวเราเองและเพื่อสังคมนะคะ เพราะว่าทุกๆคนอย่างที่พี่ชาเคยบอก ถ้าร่วมกันเป็นหนึ่งนะคะ รวมใจกันเยอะๆอย่าทะเลาะกันอย่าหาว่าใครเป็นความผิดใครเป็นความถูกอะไรมันไม่มีค่ะตอนนี้เราต้องเปิดใจรับมันแล้วว่า เราจะแก้ไขกันยังไงมากกว่า ช่วยกันยังไง นะคะพลังบวกนี้พลังความคิดที่ดีอย่างนี้ จะนำพาเราผ่านไปได้ค่ะ โอเค I love you.